ครับก็ สวัสดี พ่อแม่พี่น้อง ผู้รักประชาธิปไตยที่เคารพทุกท่าน นะครับอตอนนี้เดี๋ยวรอเพื่อนๆเราเข้ามาก่อน นะครับ สักครู่หนึ่งนะครับ ครับก็ วันนี้นะครับ ผมก็ได้ฉันทามติแล้วก็ประชุมเป็นที่เรียบร้อย นะครับ ขอฝากพี่น้องช่วยกันแชร์ช่วยกันไลฟ์แล้วก็ช่วยกันแจ้งข่าวไปยังพี่น้อง ประชาชนที่อยู่ในแถบกรุงเทพปริมณฑล ให้ทราบโดยพร้อมเพรียงกัน ก่อนที่จะมีการชัตดาวน์เอ่อเขาเรียกอะไรนะล็อกดาวน์กรุงเทพมหานครและปริมณฑลเร็วๆนี้นะครับในวันพรุ่งนี้ เรามีนัดกันนะครับที่บริเวณสถานีรถไฟ MRT กระทรวงสาธารณสุข วันพรุ่งนี้กิจกรรมของเรา รับรองนะครับตื่นเต้นแน่นอน นะครับมีเพื่อนของเราเข้าร่วมการปราศัยแล้วก็มีพิธีกรรมต่างๆที่จะจัดบริเวณในกระทรวงสาธารณสุขวันพรุ่งนี้นะครับเราจะนัดพบกันที่บริเวณสถานีรถไฟ MRT สถานีกระทรวงสาธารณสุขในเวลาบ่ายสองโมงตรง นะครับในช่วงนั้นเราก็จะมีการสลับกันพูดจาพูดคุยทำความเข้าใจกับพี่น้องประชาชนที่เข้าร่วม นะครับในเวลาบ่ายสามโมงตรง เราจะเดินขบวนเข้าไปยังกระทรวงสาธารณสุข เพื่อไปหา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขก็คือนายอนุทินชาญวีรกุล เราต้องการความชัดเจนนะครับในเรื่องของการใช้วัคซีนนะครับการซื้อจัดจัดซื้อจัดหาวัคซีนให้กับประชาชน นะครับเราต้องการให้ประชาชนได้รับการฉีดวัคซีนโดยทั่วหน้าด้วยการใช้วัคซีนยี่ห้อไฟเซอร์หรือยี่ห้ออื่นที่ไม่ใช่วัคซีนยี่ห้อซีโนแวคนะครับ วันพรุ่งนี้อย่าลืมนะครับขอเชิญชวนพี่น้อง นะครับผู้รักประชาธิปไตยและผู้ร่วมชะตากรรมทุกท่าน นะครับไปรวมตัวกันที่กระทรวงสาธารณสุข นะครับผม นะครับชินวัตรจังกระจ่างตี้วันวรีธรรมสัตยาและเพื่อนๆของเราอีกหลายคน จะไปรวมตัวกันที่นั่นนะครับและเราจะมีกิจกรรมทวงคืนวัคซีนของประชาชน ทวงคืนภาษีของประชาชนนะครับถ้าพี่น้องที่อยู่แถบกรุงเทพปริมณฑลนะฮะอยู่แถวแถวจังหวัดนนทบุรี กระทรวงสาธารณสุขเนี่ยอยู่ในเขตพื้นที่จังหวัดนนทบุรี นะครับอยู่ในเขตพื้นที่จังหวัดนนทบุรีก็คือบริเวณถนนติวานนท์นะครับถนนติวานนท์ อ่า ก่อนอื่นเราจะไปรวมตัวกันที่บริเวณนะครับบริเวณสถานีรถไฟ MRT สถานีสาธารณสุข ถ้าพี่น้องพร้อมวันพรุ่งนี้บ่ายสองคือการเรียกน้ำย่อยก่อนเข้าสู่วันเสาร์แบบเบิ่มๆ นะครับพี่น้องบางท่านนะครับจะมาจากต่างจังหวัดนะครับเพื่อที่จะมาร่วม กิจกรรมวันที่สิบแปดนะครับวันพรุ่งนี้ให้มารวมตัวกันที่ MRT สถาสถานีกระทรวงสาธารณสุขเวลาบ่ายสองโมงตรงเราจะรวมพลกันที่นั่นเสร็จแล้ว บ่ายสามโมงตรงเราจะเคลื่อนขบวนเข้าไปยังบริเวณหน้ากระทรวงสาธารณสุขเพื่อพบนายอนุทินชาญวีรกุลนะครับจะดูท่าทีเขาสินะครับว่าเขาจะเอาอย่างไงฮะเพราะว่าณเวลานี้ประชาชนบาดเจ็บล้มตายนะครับผมเชื่อว่าตั้งแต่คืนนี้นะครับควบคุมฝูงชนคงจะมาเยอะมากถ้าพี่น้องปล่อยให้พวกเราจำนวนห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบคนจะต้องมาถูกควบคุมฝูงชนทำร้ายก็แล้วแต่ท่านนะครับขอประกาศณตรงนี้พี่น้องที่จะเข้าร่วม กิจกรรมในวันพรุ่งนี้ ควรที่จะใส่แมสมาด้วยนะครับต้องใส่แมสมาเท่านั้นนะฮะใส่แมสป้องกันโรคมาด้วยแล้วถ้ามีแอลกอฮอล์ก็สามารถพกติดตัวมาด้วยก็ได้นะครับ สวัสดีนะครับพี่ๆทุกคนสวัสดีทุกท่านนะครับที่เข้ามาทักทายกัน ถ้าคนเยอะอาจมีฝ่าด่านครับผมพรุ่งนี้เขากั้นไม่ให้เราเข้าแน่นะครับเมื่อวานนี้เป็นกิจกรรมของน้องๆกลุ่มไพร่พลนะครับวันพรุ่งนี้ของจริงนะครับบุกแน่นอนนะครับไม่มีใครมาขวางเราได้ อ่าขอเชิญนะครับพี่น้องวันพรุ่งนี้ เวลาบ่ายสองโมงตรง พบกันที่สถานีรถไฟ MRT กระทรวงสาธารณสุข เวลาบ่ายสามโมงเราจะเคลื่อนขบวนจากด้านหน้ากระทรวงเข้าไปในกระทรวงเพื่อยื่นหนังสือ นะครับและมีการพูดจาปราศัยนะครับโจมตีเกี่ยวกับการบริหารงานของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะครับ ดันให้จบรู้เรื่องเลยไหมโอเคครับก็อยู่ที่พี่น้องฮะสวัสดีน้องไบร์ทเอาขบวนมอเตอร์ไซค์ ดีครับถ้ามีมามาร่วมกันนะครับขอให้มากันเยอะๆผมจะดูสิครับว่า เวลาเราเรียกกันมาเนี่ยพี่น้องจะให้ความร่วมมือขนาดไหนขึ้นอยู่กับพี่น้องประชาชนวันพรุ่งนี้คือวันเรียกน้ำย่อยก่อนถึงของจริงวันที่สิบแปดนะครับ ไม่ไหววัคซีนโอเคใช่ครับวันนี้เราต้องออกมาเรียกร้องร่วมกันนะครับดีกว่าเรายอมตายอยู่อย่างนี้นะครับโดยที่ไม่มีอะไรเลยเอาสู้กันสู้กันแบบว่าเอาไปตายกันอีดาบหน้านะครับเพื่อลุ้นเผื่อจะได้วัคซีนที่ดีมาใช้ให้ประชาชนได้ใช้นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเยียวยาของประชาชนที่เดือดร้อนตกระกำลำบากอยู่ณเวลานี้เอาละครับวันนี้ผมขอหลังจากจบไลฟ์แล้วให้พี่น้องช่วยกันไลฟ์ช่วยกันแชร์ไปเยอะๆเพื่อให้พี่น้องที่อยู่ในเขตปริมณฑลมารวมตัวกันที่กระทรวงสาธารณสุข ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับผมนะครับอาจจะมีเจ้าหน้าที่ตำรวจมาบล็อกตัวผมไม่ให้ผมออกวันพรุ่งนี้ขอให้พี่น้องไปรวมตัวกันที่นั่นนะครับเดี๋ยวน้องตี้แล้วก็เพื่อนๆเราจะรวมตัวรอกันอยู่ที่สถานีรถไฟ MRT กระทรวงสาธารณสุขนะครับ คลัสเตอร์ร้อยเปอร์เซ็นต์อ๋อไม่เป็นไรครับดีกว่านอนอยู่ที่บ้านแล้วก็เป็นโควิดฮะนี่เราออกไปเพื่อเรียกร้องวัคซีนนะครับเพราะฉะนั้นพวกพวกเบื่อเบื่อพวกสลิ่มนะฮะ อาชีวะออกไปด้วยครับผมก็รู้สึกว่าจะมีกลุ่มอาชีวะปกป้องประชาธิปไตยและก็พี่น้องผู้รักประชาธิปไตยมาร่วมจำนวนจำนวนหนึ่งนะครับก็ขอเชิญชวน นะครับใครไม่มาไม่เป็นไรแต่อย่า ทำตัวแบบโบราณเขาบอกครับมือไม่พายเอาตีนลาน้ำนะครับ อะไรกลุ่มกาดเองแนวหน้าครับผมมาช่วยกันนะครับร่วมด้วยช่วยกันนะครับ ศิลวัฒน์ขำขำขำอีกแล้วนะฮะใช่ใช่คนที่เข้ามาด่าเมื่อกี้ไหมฮะ ใช่คนเดียวกันหรือเปล่าไม่ใช่นะฮะคนละคนโอเคครับขอโทษครับ ม็อบเลิกกี่โมงพรุ่งนี้ครับอ๋อพรุ่งนี้น่าจะประมาณทุ่มหนึ่งครับคุณศิลวัฒน์เอ่อศิลวัฒน์นะครับ นะครับก็ขอเชิญชวนพี่น้องฝากคนละหนึ่งไลฟ์หนึ่งแชร์เพื่อส่งต่อบอกพี่น้องประชาชนที่จะออกมาร่วมกันในวันพรุ่งนี้ที่กระทรวงสาธารณสุขนะครับถ้าอนุทินไม่ออกมารับเราจะบุกเข้าไปในกระทรวงให้มันรู้ไปเลยครับว่าไผเป็นไผอย่าท้าทายอำนาจมืดอย่าท้าทายผมชินวัตรนะฮะผมทำได้หมดถ้าผมอยากจะทำ ชีวิตนี้ผมพลีให้มวลชนแล้วครับดูเอาเลยฮะสลิมเยอะครับไลฟ์นี้นะฮะเขาเริ่มมานะฮะที่ไหนนะครับมีการพูดจาปราศัยของ ฝ่ายราษฎรนะฮะก็จะเจอพวกนี้นะฮะเดี๋ยวผมจะไล่บล็อกไม่หักพี่น้องนะครับ อย่าลืมนะครับส่งต่อแล้วก็ประกาศเดี๋ยวโปสเตอร์จะออกตามหลังมานะครับเดี๋ยวโปสเตอร์ของผมจะออกตามหลังมาวันพรุ่งนี้ นะครับก็อย่าลืมออกมาร่วมกันเยอะๆนะครับให้อบอุ่นใจหน่อยนะครับวันพรุ่งนี้เวลาบ่ายสองโมงพบกัน นะครับ พบกันที่สวัสดีจ้าน้องไบร์ทสู้ๆครับผมสวัสดีครับสวัสดีวันพรุ่งนี้บ่ายสองโมงพบกันที่สถานีรถไฟ สาธารณสุขด้านหน้านะครับเราจะไปรวมตัวตรงนั้นเดี๋ยวจะมีรถโมบายปราศัยอยู่ตรงนั้นเพื่อเรียกพี่น้องมวลชนไม่ต้องห่วงน้ำดื่มมีพร้อมนะครับน้ำดื่มอาหารการกินมีพร้อมนะอาหารดนอ่าอะไรอาหารดีดนตรีไพเราะไม่ต้องห่วงนะครับดนตรีก็มานะครับเดี๋ยวผมชวนพี่อเล็กมาด้วยนะครับมาเล่นดนตรีหน้ากระทรวงสาธารณสุขให้หมอดูหน่อยนะครับให้หมอหนูฟังหน่อยฮะหนูนี่มันหนูเน่าหรือหนูดีก็ไม่รู้นะฮะนี่ประชาชนลำบากนะครับสู้ๆค่ะส่งใจไปช่วยนะครับอย่าลืมนะพี่น้องออกมาร่วมด้วยช่วยกันนะครับเวลาบ่ายสองโมงตรงพบกันที่สถานีรถไฟสาธารณสุขนะครับหลังจากนั้นเวลาบ่ายสามโมงตรงเราจะเดินเท้าเข้าไปในกระทรวงถ้ามีควบคุมฝูงชนตั้งบล็อกไม่ให้พวกเราเข้าเราจะฝ่ามันเข้าไปนะครับเราจะฝ่าเข้าไปเพื่อพบอนุทินวันพรุ่งนี้ใครมีพริกแห้งใครอยากจะสาปแช่งอะไรเอามาเจอกันที่สาธารณสุขได้เลยนะครับมาร่วมกันสาปแช่งไอ้คนพวกนี้นะครับให้มันมีอันเป็นไปทั้งครอบครัวมันนะครับเพราะมันทำให้ประชาชนต้องบาดเจ็บล้มตายนะครับ พี่วินัยโพธิสารสู้ๆครับผมเช่นกันครับออกมาด้วยนะครับออกมาร่วมกันนะครับชีวิตที่สิ้นหวังถูกต้องครับช่วยช่วยกันนะครับออกมาร่วมด้วยช่วยกันโอเคครับวันนี้ผมจะขอจบไลฟ์สดเพียงเท่านี้หลังจากจบไลฟ์สดขอให้พี่น้องช่วยกันแชร์ออกไปเยอะๆแชร์ออกไปเยอะๆนะครับโอเคครับผมขอลาก่อนพรุ่งนี้เจอกันบ่ายสองโมงที่กระทรวงสาธารณสุขครับสวัสดีครับ